บทที่หกสิบห้า บุเขาไท้เกี๊ย ผู้รับใช้โรงเตี๊ยมเข้ามาสอบถามจะรับประทานอาหารค่ำที่ใดยังไม่เห็นหงสาดำกลับมาลี่เลี่ยงห่วงเล่าเล่าเล่าสอล้วนรอจนรุ่งโบราณแล้วโดยเฉพาะเล่าเล่า ถึงกับเอ็นเขียวขึ้นโปนบนหน้าผากกล่าวว่าโกเนียไปที่ใดแล้ว ก่อนไปโกเนียบอกว่าอย่างไรคำพูดประโยคหลังถามไทยเล่าสอเล่าสอกล่าวว่าโกเนียเพียงบอกว่าจะออกไปเดินเล่นเอ่ยถึงตอนนี้คล้ายนึกได้อันใดอุทานดังอาออกมากล่าวว่าเล่าเล่าโกเนียจะไปสอหาคนของตระกูลลกหรือไม่นางคาดเดาถูกเพียงครึ่งหนึ่งเล่าเล่าใจหายวาบใบหน้าปรากฏเหงื่อจะเยียบไหลซึมกล่าวว่าใช่แล้วเราไม่ทันฉุกคิดถึงข้อนี้โกเนียนิสัยแกร่งกร้าวหากพูดจาไม่ลงรอยเป็นต้องลงมือก็เราจะไปสอหานางหันกายหมายจากไปลี่เลี่ยงห่วงพลันยื่นมือขวางกันมันไว้กล่าวว่าเล่าตัวก่อไม่ต้องรุ่มร้อนไปไม่แน่นักว่าจะเป็นเช่นนี้จริงๆเล่าเล่ากล่าวว่าไม่ว่าใช่หรือไม่เราต้องไปหาดูเล่าซอกล่าวเสริมขึ้นใช่แล้วลีแต่เหียบยามใดที่กูเนี้ยไม่กลับมาพวกเราไม่อาจวางใจลงได้ลีเลี่ยงห่วงกล่าวว่าข้าพเจ้าทราบเพียงแต่หาคิดจะไปสอหาสมควรให้ข้าพเจ้าไปสอหาเล่าเล่ากล่าวว่าให้ท่านไปสอหาหรือเล่าตัวกอขออภัยที่ข้าพเจ้ากล่าวตรงๆหากแม้นเล่าตัวซอคาดเดาถูกจริงๆท่านไปสอหาก็หามีประโยชน์ไม่นี่ลีแต่เหียบเราเล่าเราหาใช่คนขลาดเขลากลัวตายไหมข้าพเจ้าทราบแต่นั่นสมควรบังเกิดประโยชน์ไม่ใช่ไปตายเปล่าอย่างนั้นลีเล่งห่วงชิงกล่าวว่าข้าพเจ้าจะไปเองท่านสองสามีภรรยารอในโรงเตี๊ยมหากแม้นเต็กโกเนียกลับมาก็บอกต่อนางสักคำอย่าให้นางออกไปหาข้าพเจ้าอีกทอดหนึ่งกล่าวจบหันกายเปิดประตูออกไปเล่าเล่าเล่าสอพากันติดตามส่งถึงนอกประตูลีเล่งห่วงเดินหาตามที่ต่างๆเที่ยวหนึ่งแต่ไม่พบเห็นหงสาดำแม้แต่เงามันพบผ่านคนก็สอบถามในที่สุดถามได้ข้อมูลแล้วมีคนพบเห็นโกเนียชุดดำคนหนึ่งสนทนากับชายกลางคนหน้ากลมผู้หนึ่งที่นาดงไม้ปากทางหมู่บ้านเมื่อเวลาก่อนพลบค่ำพร้อมกับนั้นมีคนพบเห็นคนปล่อยพลุไฟ ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ห่างจากดงไม้เล็กๆนั้นลี้เศษเมื่อก่อนพลบค่ำเช่นกันลี้เล่งห่วงเป็นชนชั้นใดเพียงรวบรวมจากข้อมูลสองประการก็เข้าใจว่าเป็นเรื่องราวใดลี้เล่งห่วงขมวดคิ้วดูท่าตอนนี้ไม่อาจหลีกเลี่ยงจากการเผชิญหน้ากับคนของตระกูลลกแล้วมันหวนกลับโรงเตี๊ยมที่พักแจ้งผลการสืบเสาะต่อเล่าเล่าสองสามีภรรยาเล่าเล่าสองสามีภรรยารุ่มร้อนใจขึ้นมาแล้วโดยเฉพาะเล่าเล่าถึงกับคุณแค้นจนกระโดดโลดเต้นขบเคี้ยวเขียวฟันกล่าวว่าเจ้าลูกเต่าเป็นฝีมือของคนแซ่ลกจริงๆมันโถมร่างไปหน้าประตูดุจสายลมหอบหนึ่งแต่ยังไม่รวดเร็วกว่าลี้เล่งห่วงมันเพิ่งขยับกายก็ถูกลี้เล่งห่วงคว้าจับไว้กล่าวว่าเราเฮียท่านไฉนวู่วามอีกแล้วเราเรากล่าวอย่างร้อนรุ่มท่านยังไม่ทราบโกนี้หากตกไปในเงื้อมือของคนตระกูลลกเชกเช่นลูกแกะตกไปในปากเสือเราเฮียกับตระกูลลกข้าพเจ้าทราบกระจ่างกว่าท่านข้าพเจ้าที่วกกลับมาเพียงคิดบอกต่อพวกท่านคำหนึ่งไม่เช่นนั้นเมื่อครู่ก็รุดสู่ภูเขาไทเกียแล้วแล้วซ้อติดตามหงสาดำมานานปีย่อมผ่านมรสุมมามากหลายไม่ลุ่มร้อนจนหลั่งน้ำตาเช่นสตรีทั่วไปแต่ยามนี้นางจิตใจว้าวุ่นคิดสอบปากคำก็ไม่อาจสอดคำได้ได้กินเล่าเรากล่าวว่าลีแต่เหียบก็นี้พวกเราเมื่อประสบเรื่องเช่นนี้เราในเลยอยู่นิ่งเฉยได้วิงวอนท่านให้เราไปลีเล่งห่วงสอดคำขึ้นให้ท่านไปหาที่ตายหรือเราหานำพาความเป็นตายตนเองไม่ลีเล่งห่วงหน้าเคร่งเครียดลงกล่าวว่าเราเฮียท่านนั่งลงเราเล่าไม่ยอมนั่งลีเล่งห่วงพลันกดร่างมันลงบนม้านั่งกล่าวเสียงทุ้มหนักเล่าเหียท่านติดตามเต็กโกเนียนานปีสมควรเป็นคนจำแนกชั่วดีรู้จักหนักเบาฉะไหนยังถือทิฐิอันดื้อรั้นปานนี้ลีแต่เหียบเล่าเหียเราท่านล้วนรู้จักตระกูลลกซึ้งกระจ่างเรื่องราวไม่อาจชักจาหากช่วยเต็กโกเนียออกมาสายไปก้าวหนึ่งอาจเกิดความผิดพลาดอีกส่วนหนึ่งท่านอย่าได้หน่วงเหนี่ยวจนเสียเรื่องได้เล่าเราใจสั่นสะท้านกล่าวว่าเราในเลยกล้าอย่างนั้นท่านฟังข้าพเจ้ารั้งอยู่ที่นี้เป็นเพื่อนตัวซอดูแลทารกข้าพเจ้าให้ดีอย่าให้ข้าพเจ้าต้องห่วงพะวงก็ใช้ได้แล้วจนบัดนี้เล่าสอค่อยสอดคำขึ้นเล่าเล่าลีแต่เหียบกล่าวมีเหตุผลท่านหากรุดไปรังแต่ตายเปล่าเลยไม่อาจช่วยเหลือโกเนียได้เล่าเล่าก้มศีรษะลงไม่กล่าวว่าอะไรเล่าซอเบื้องหน้าไปยังลีเล่งห่วงกล่าวว่า ลีไต้เหียมขอพึ่งพาท่านแล้วลีเล่งหวงกล่าวว่าไม่ต้องเกรงใจข้าพเจ้าไปแล้วประกันว่าจะช่วยเหลือเต็กกัวเนียกลับมาโดยเร็วกล่าวจบตะปบดาบคู่มือมาถือไว้สาวเท้าออกไปลีเล่งหวงซื้อม้าตัวหนึ่งลงแส้เร่งมาเพียงชั่วคืนเดียวเร่งรุดถึงเชิงเขาไทเกียสัวเชิงเขาไทเกียมีหมู่บ้านชนบทเล็กๆแห่งหนึ่งลีเล่งหวงคณะเข้าสู่หมู่บ้านชนบทฟ้าฟั่งรุ่งสางสว่างชาวนาแบกจอบเสียมสู่ไร่นานายพรานพกนำอาวุธขึ้นเขาการบ้านของอีกวันหนึ่งเริ่มขึ้นแล้วลีเล่งหวงทราบว่าหมู่บ้านชนบทนี้เป็นประตูออกของตระกูลลกและเป็นหูตาของตระกูลลกไม่ว่าผู้ใดผ่านที่นี้ไปตระกูลลกในภูเขาจะทราบในบัดดลในหมู่บ้านชนบทมีโรงเตี๊ยมแห่งหนึ่งร้านสุราร้านหนึ่งไม่ว่าผู้ใดคิดพักผ่อนดื่มกินต้องเข้าประตูร้านทั้งสองนี้ขอเพียงเข้าสู่ประตูร้านทั้งสองนี้จะตกไปในสายตาของตระกูลลกเนื่องเพราะโรงเตี๊ยมและร้านสุรานี้เป็นคนของตระกูลลกเปิดขึ้นลีเลี่ยงหวงไม่แวะสถานที่อื่นกระตุ้นมาถึงหน้าโรงเตี๊ยมนั้นพอลงจากหลังมาปรากฏชายฉกรรจ์รูปกายแข็งแรงผู้หนึ่งด้าหน้าออกมายิ้มประจบกล่าวว่านายท่านต้องการพักโรงเตี๊ยมหรือลีเล่งหวงกล่าวว่ามีผิดป้อนยาน้ำแก่ม้าข้าพเจ้าก่อนข้าพเจ้าจะแวะไปยังร้านสุราฝั่งตรงข้ามชั่วครู่ก็กลับมาหูตาคู่นี้จัดวางประเสริฐยิ่งร้านสุราอยู่ฝั่งตรงข้ามกับโรงเตี๊ยมเองลีเล่งหวงยัดบังเหียนม้าไปในมือชายฉกรรจ์ชายฉกรรจ์นั้นฉุดรั้งม้าไว้กวาดตาสำรวจมองลีเล่งหวงและดาบในมือลีเล่งหวงลีเล่งหวงทราบแต่แสร้งเป็นไม่ทราบเข้าสู่ร้านสุรายามนี้ร้านสุราเพิ่งเปิดร้านภายในเบื้องว่างไร้ผู้คนลีเล่งหวงพอก้าวเข้าประตูร้านผู้รับใช้ที่กำลังปัดกวาดน้อมกายกล่าวว่านายท่านร้านเรายังไม่ได้ก่อไฟลีเล่งหวงกล่าวว่าไม่เป็นไรนำของที่รับประทานได้มาก็ใช้ได้แล้วผู้รับใช้วางไม้กวาดลงกล่าวอย่างยิ้มแย้มอย่างนั้นนายท่านรอสักครู่มันหันกายเข้าไปก่อนไปยังจับจ้องมองดาบในมือลีเล่งหวงอย่างลึกซึ้งแวบหนึ่งลีเล่งหวงเห็นแล้วแต่แสร้งเป็นไม่เห็นไม่นานให้หลังผู้รับใช้ยกอาหารออกมามองปราดเดียวก็ทราบเป็นของที่เหลือแต่คนยามหิวโหยย่อมไม่เลือกเฟ้นแล้วลีเล่งหวงเพิ่งรับประทานพลันปรากฏชายชราพร้อมสู้ผู้หนึ่งออกจากหลังลานมันร่างผอมซูบแห่งกรังเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกกลับไว้เคราคางแผะ ดูท่าคล้ายเพิ่งตื่นขึ้นมาเดินพลางกลัดกระดุมพลางพอเห็นมีคนดื่มกินต้องงงกันวูบกล่าวว่ามีแขกมาแต่เช้านักผู้รับใช้น้อมกายคารวะจากนั้นกล่าวกับลีเล่งหวงว่าท่านนี้เป็นเฒ่าแก่พวกเราลีเล่งหวงพงกศีรษะต่อชายชราผอมสู้นับเป็นการทักทายไม่กล่าวว่าอะไรในใจทราบกระจ่างเฒ่าแก่สู้ผอมผู้นี้เป็นผู้รับใช้ลุกเรียกออกมาชมดูมันมันไม่ต้องเอ่ยปากประกันเฒ่าแก่สู้ผอมต้องเข้ามาสนทนาปราศัยกับมันจึงดังคาดหมายเฒ่าแก่สู้ผอมเดินเข้ามากล่าวอย่างยิ้มแย้มนายท่านมาจากที่ใดคิดไปที่ใดหรือหลีเล่งหวงกล่าวว่ามาจากเมืองน้อยลิ้มเสียคิดไปอีกร้อยลี้เฒ่าแก่สู้ผอมงงงันวูบจากนั้นยิ้มออกมากล่าวว่าอีกร้อยลี้ไม่ไกลเท่าใดเราหากตาไม่ฝาดนายท่านคงเป็นสหายบนเส้นทางยุทธจักรกระมังคนทั่วไปประกันไม่ถามเช่นนี้แต่เฒ่าแก่สู้ผอมมีกำลังหนุนหลังดังนั้นปราศจากความกลัวเกรงลีเลี่ยงหวงพงกศีรษะกล่าวว่ามีผิดเฒ่าแก่มีสายตาคมกล้านะชมเชยเกินไปผู้มีอาชีพด้านนี้ผ่านพบคนมากหลายสายตาย่อมปราดเปรียวยังไม่ได้ถามแซ่สูงส่งของนายท่านไม่กล้าข้าพเจ้าแซ่ลีเฒ่าแก่สู้ผอมประสานมือกล่าวว่าที่แท้เป็นลีเอียมันพลานสุดนั่งลงร้องสั่งผู้รับใช้ว่าโฮจื้อนำกล่องยาเส้นของเรามาผู้รับใช้รับคำหันกายเข้าหลังอารามเฒ่าแก่สู้ผอมกวาดตาผ่านดาบลี้เล่งหวงวางอยู่บนโต๊ะแวบหนึ่งกล่าวว่าลีเอี้ยใช้ดาบเราหากดูไม่ผิดดาบของลีเอี้ยเล่มนี้เกรงว่าไม่ใช่ของธรรมดายามนั้นลีเล่งหวงรับประทานอาหารอิ่มแล้วกล่าวว่าครั้งนี้เฒ่าแก่ดูผิดแล้วเพิ่งกล่าวจบผู้รับใช้ประคองกล้องยาเส้นดำมะเมื่อมอันหนึ่งเดินออกมาลีเล่งหวงเหลือบเห็นกล้องยาเส้นอันนั้นถึงกับใจสั่นสะท้านทราบว่าเฒ่าแก่สู้ผอมผู้นี้เป็นใครแล้วเฒ่าแก่สู้ผอมพอรับกล้องยาเส้นไปลีเล่งหวงพลันกล่าวว่าเฒ่าแก่มีกระดาษพู่กันหรือไม่ขอยืมสักคราเฒ่าแก่สู้ผอมรีบกล่าวว่ามีโฮจื้อรีบไปนำมาผู้รับใช้หันกายไปอีกคราลีเล่งหวงกล่าวไล่หลังว่าต้องการกระดาษแดงเฒ่าแก่สู้ผอมงงงันบุกกล่าวว่าลีเอี้ยต้องการลีเล่งหวงยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่าคิดเขียนหนังสือสักหลายตัว จบบทที่หกสิบห้า